เห็นไหมคุณผู้ชม มะเขือแม่ปานออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้วก็ติดผลด้วยนะคะ เห็นไหมคะ กำลังแตกยอดก็มีนะคะ สำหรับพื้นที่น้อยๆนะคะ เราปลูกในกระสอบก็ได้นะคะ กระสอบที่เราซื้อข้าวสารมาอย่าทิ้งนะคะ เรามานำปลูกต้นพริกต้นมะเขือเราได้นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม แม่ปานทำแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ พริกเหมือนกันค่ะ สำหรับพื้นที่น้อยๆนะคะ ใส่กระถางใส่กระสอบได้เลย พริกก็งามงามค่ะ กำลังออกดอก เป็นตุ่มๆออกมาเห็นไหมคะคุณผู้ชม สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าเราเห็นใบเหลืองๆเราก็เด็ดออกนะคะ ใบเหลืองเขา เด็ดออกเลยค่ะ กำลังแทงยอดออกดอกนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ต้นนี้เหมือนกันค่ะ กำลังออกดอก เป็นตุ่มๆอยู่ค่ะ ต้นนี้เหมือนกันมะเขือ ออกดอกเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้แม่ปานจะพามาใส่ฮอร์โมนกระตุ้นการออกดอกติดผลนะคะ วันนี้แม่ปานจะพามาทำกันเลย ใส่ต้นพริกต้นมะเขือของเรานะคะ งามมากเลยค่ะพริกแม่ปาน มะเขือเหมือนกันนะคะ ออกดอกเยอะเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชม เต็มต้นเลยค่ะ ดอกเขา นี่ก็กำลังออกดอกนะคะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะปุ๋ย สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะมี สองอย่างนี้นะคะ น้ำหนึ่งลิตร แล้วก็นี่ค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสค่ะ แม่ปานจะใส่กระตุ้นการออกดอกนะคะ เร่งรากเขาด้วยนะคะ ให้เขาได้หาอาหารได้เร็วขึ้นค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่ ไปเลย หนึ่งช้อนชานะคะ ใส่เลยประมาณกะเอานะคะไม่เป๊ะๆนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แม่ปานจะใส่ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็เทใส่เลยนะคะ กระตุ้นการออกดอกนะคะติดผลค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาเลยนะคะ เขย่าเขย่าค่ะ แล้วเราก็ไปฉีดพ่นเลยนะคะ ค่ะฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดเลยกระตุ้นการออกดอกนะคะ ติดผล มะเขือเราจะได้ออกลูกให้เราเก็บกินได้นะคะพริกเหมือนกันนะคะ ฉีดพ่นเลย พริกต้นนี้เหมือนกันนะคะ ฉีดได้พ่นได้ทุกชนิดเลยนะคะ มะม่วง มะนาวเราฉีดพ่นได้เลยค่ะ พ่นเลย ต้นนี้ด้วยค่ะ พืชผักของเราก็ฉีดพ่นได้นะคะ ฉีดคะน้าด้วยนะคะ จะได้ลำต้นอวบ ใบใหญ่ใบเขียวนะคะเห็นไหมงามมากเลยค่ะคะน้าแม่ปาน พ่นเลย พริกแม่ปานอยู่ตรงนี้ก็งามงามค่ะเขากำลังจะออกดอกเหมือนกันนะคะเป็นตุ่มๆเล็กๆเห็นไหมคะคุณผู้ชม ฉีดพ่นเลยนะคะ กระตุ้นระบบรากนะคะให้ออกดอก ติดผลให้เราได้เก็บกินนะคะ พ่นเลยค่ะ ค่ะแค่นี้ก็ ติดดอกออกผลแล้วนะคะ ค่ะคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ